ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นี่ น้ำใสก็ฝั่งโน้นนี่ครับ มาเช็คเจ้าส้มลายหน่อยสิ โอ้ย ยังเหลืออยู่ ยังไม่มีใครตื่นนะครับ สงสัยจะเหนื่อย โอ้ เหลาน้อยตื่นแล้วครับ เราจะไปอาบน้ำ เราเดินไปไหน อาบน้ำ มาดูครับ เราจะไปอาบน้ำ โลดเลย กระโดดเลย เมื่อคืนมีคนมาหว่านแหตรงนี้ครับ โอ้ หว่านแหตา ดักปลา ประกาศ อบต.สว่าง และกรมประมงห้ามทำการประมงโดยวิธีใช้กระแสไฟฟ้า อ๋อ ห้ามซอด เราจะเล่นน้ำนะครับ นี่ อาบน้ำแต่เช้าเลย สดชื่น เขาหาปลาอยู่ฝั่งโน้นครับ ใส่ตะข่าย น่าจะได้เยอะนะครับ มงปลาซิว โอ้ มงปลาขาว แถวนี้แหล่งน้ำสมบูรณ์ครับ ปลาเยอะ <laughs> เมื่อคืนฝนตกครับ อาบน้ำไม่ได้ ฟ้าร้อง <laughs> เมื่อคืนกินข้าวต้ม <laughs> เอาข้าวต้มกี้แบบเต็มหม้อเลยครับ <laughs> ข้าวต้ม อยากจะนับ เบอร์ ออย วะ ยังมาจะไอ้ไตรซีเลย เนาะ เราเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับ สดชื่นครับ อาบน้ำตอนเช้า ต่อต้อมเมื่อวานสงสัยจะเหนื่อยครับ ยังไม่ตื่น ดันดินทั้งวันครับ โอ้ บรรยากาศเงาๆครับ วันนี้ก็จะเสร็จนะครับ น่าจะได้ย้ายนะครับวันนี้ นี่ครับอยู่กัน ครบครับ เขาทงยังไม่ตื่นครับเหนื่อย นอนต่อ เราเล่นน้ำแต่เช้าเลย เช้าวันใหม่ก็จะเงาๆหน่อยครับ เสียบอยนอนบ้านครับเดี๋ยวก็มาครับ เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะขาดไหมวันนี้ ฮึบ พอดีครับ ขีดรูๆข้างล่างนะครับ ขีดของ เจ้าสำลายเครื่องอีซูซุนะครับคันนี้ กี่สูบ6สูบ เร็วแรง อุ้ย น้ำไม่ขาดเลยครับดูครับ ทำงานทั้งวันไม่ร้อนนะครับ ตื่นแล้วครับทอทง ควบ2ตำแหน่งคนเดียวครับเมื่อวาน รถ2คัน วันนี้ก็บรรยากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเลยครับ ว่างไหมเรา ว่างยัง ฮะ
ไปหุงข้าว
หุงข้าวอยู่ หุงแล้ว
ที่ใช่ไหม
แทรกอยู่ไอ้ตรงซูเปอร์เกรดอะตรงบุรีตรงนั้นอะ อัจจารบี ผลเมื่อวานนะ รถใหญ่กินจระบีเยอะ กระบอกเดียวอัดแป๊บเดียวครับหมด ต้อง เอาแบบกระบอกแบบเท่าโอ่ง เสียงอะไรขี้มั้ง เราตื่นมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย มาดูน้ำมันเอลสวิงหน่อยสิ เหลือไหม อู้ เกินครับ ไม่รั่วแต่เกิน เติมจนเกินเลย ตรงนี้โล่งมากเลยครับ นี่ครับวิธีปั้น ปั้นปั้นเหมือนจับนมครับ <laughs> เปิดได้ไหมล่ะข้างบน เย็นสบาย เหมือนเดิม
ก็ยังไงนิด
<laughs> บอกให้ไปนอนบนรถ นอนบนซูเปอร์เกรดนอนสองคนได้ อู้ น็อตตัวนี้ขาดแต่คิดว่าตกหาย นู่นไง นู่นน่ะ อู้ใส่ไม้นะนี่ขนาดใส่ไม้ยัง ขาดเลยครับ สลักตัวนี้ แสดงว่า แรงจริงๆ ลงไงนี่ จะให้เราอัดปุงกีก่อนครับ อัดแค่นั้นก็พอแล้ว เพื่อจะเอาตัวนี้ให้เสร็จนะครับ เหลือไม่เยอะ ร้อนแต่เช้าเลย อัดไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะสลักมันหลวมแล้ว
มันสลีน
นี่ตัวนี้นี่
อัดตรงนี้ก่อน
หัวเนาะ รืดมันเอาเลย
รืดมันเอา
เอารืดนะ เนาะ นี่สลักมันหลวมแรงไง เคย บูทข้างในมันไปหมดแล้วครับ เจอปุงกีใหญ่อย่างนี้ด้วย เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นจะมีพอครับ
บอกว่าอัดแค่นี้พอครับ เปลือง เปลืองจริงๆครับ คันใหญ่นี่ จระบี จระเข้กระป๋องเล็กนะครับ อัดไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณ 15 วันก็เกือบหมดแล้ว ถ้าสลักหลวมแบบนี้ พอแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ เงียบกริบวันนี้ หายไปไหนหมด <sighs> ตรงเนี้ยลมแรง
เดี๋ยวก็ขาด ดิน
เอาเลย ยัดเข้าอยู่
เขา
นี่ เชื่อนี่นะ
ติดไม่แรงเนาะ
พอแล้ว
ใครนะ
มือปืนโลกไม่จำมือปืนโลกไม่จำอัดธรรมดาโลกไม่จำไหนว่าน็อตตัวนี้ ขาดครับ ใส่เมื่อวันนั้นเอง ขาดหมดแล้ว ตัวนี้ก็ขาด
มันไม่หลุดหรอกมั้ง
ไม่หลุดหรอกแต่มันจะเคลื่อนมาเรื่อยๆ
มันจะตึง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  ตุ๊บโอ้ยัง
น้ำเข้าครับ
ไปที่บ้านเรา
ทางนี้มันลัดไปทะลุลาดยางที่ไปห้วยระไสได้ เนี่ยทะลุตรงนี้เลย ไปนู่น ครับพี่น้องเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ บรรยากาศเงาๆครับวันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ